สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านวันนี้ก็พบกับแม่ไหมนะคะ นี่ถั่วของแม่ไหมก็เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ไหมก็จะพาไปปรับปรุงแปลงนะคะ เพื่อที่จะเตรียมนะคะนี่ค่ะ ก็ได้ถอนไปเสร็จสิ้นแล้ว ตอนนี้แม่ไหมก็กำลังเอาหญ้าออกนะคะหญ้าที่รกๆออกนะคะ ต้องเก็บสายน้ำหยดก่อน ซึ่งตาก็ช่วยไปแล้วนะคะ นิดนึงก็เหลือไม่กี่เส้น แม่ไหมก็ทำเองตอนนี้ก็เดี๋ยวถางหญ้าออกให้เรียบร้อยก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะมี รถไถนะคะ เข้ามา ไถให้เขาว่าจะมาปั่นให้นะคะ เพราะว่าเขาติดอะไรผ่านปั่นอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเขาจะมาทำให้แม่ไหมก็เลยต้องรีบทำคนเดียวเลยค่ะถางคนเดียวเหนื่อยมากๆเลยนะคะ แต่ก็ต้อง อดทนค่ะเพราะว่าฝนจะตก ถ้าฝนตกเขาก็จะไถไม่ได้นะคะ ส่วนเศษหญ้านี่แม่ไหมก็เก็บใส่เข่งนะคะ ใส่เข่งใหญ่นี่ก็สบายหน่อยนะคะ แล้วก็ลากไปนะคะแม่ไหมเอาไปทำปุ๋ยหมักค่ะ ทำปุ๋ยหมักไว้ใช้นะคะทำแบบง่ายๆค่ะ ก็ไม่ได้ใส่มูลสัตว์อะไรเยอะนะคะ เดี๋ยวเขาก็ย่อยสลายเองค่ะ นี่แม่ไหมก็เอามากองนะคะทำเป็นชั้นๆไปค่ะ นี่ก็ถึงเวลาที่รถไถมาปั่นให้แล้ว นี่เขากำลังปั่นให้เลยค่ะ พื้นที่นิดเดียวนะคะ น้อยมากๆ แม่ไหมก็แอบลงผลไม้ไปนะคะ เพราะว่าตากับยายเขาไม่ค่อยอยากให้ปลูกเท่าไหร่เขาอยากให้ตะปลูกถั่วนะคะ เนี่ย แต่แม่ไหมน่ะ แม่ไหมก็ว่าตัวแม่ไหมก็เหนื่อยนะคะ แม่ไหมก้มไม่ค่อยได้เนาะ แต่ว่าแม่ไหมก็ กำลังคิดอยู่นะว่าจะปลูกหรือเปล่าถั่วเนี่ย เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราปรับปรุงพื้นที่ก่อนนะคะ จะปลูกอะไรก็ ค่อยคิดอีกทีนะ ตอนนี้เอาพื้นที่ให้สวยงาม พร้อมที่จะปลูกต้นไม้ต่างๆก่อน นี่รถไถก็กำลังทำให้ บรรยากาศที่นี่สวยค่ะ ได้มาทำการเกษตรนี่รู้สึกมีความสุขนะคะ จากปีที่แล้วนี่รู้สึกว่าโอ้โห ปลูกผักค่ะตรงนี้ เตรียมแปลงปลูกผักเนี่ยแม่ไหมเปลี่ยนเลยนะคะ เพราะว่า ผักนี้ก็คือปลูกแล้วไม่กินค่ะ ไม่มีใครกินนะคะ ไม่มีใครกินแล้วก็ไม่ได้เอาไปขายด้วย เพราะว่าเราก็สู้แมลงไม่ไหว สุดท้ายก็ต้องไปซื้อที่ตลาดอยู่ดี ทีนี้ก็เลยเปลี่ยนแนวเลย ลงผลไม้ไว้เลยค่ะตอนนี้ นี่ค่ะ แปลงปลูกของแม่ไหมก็เสร็จแล้วนะคะ สวยงามแล้วค่ะ ปรับสภาพพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สะอาดแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ไหมก็จะทำการโรยปูนขาวนะคะ ทิ้งไว้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูฝนเนี่ยค่ะ แม่ไหมก็ถือปูนขาวมาแล้วนะคะ แม่ไหมก็จะโรย เพราะว่าช่วงนี้ฤดูฝนเนาะแล้วก็เก็บถั่วออกด้วยค่ะ เก็บปุ๊บนะคะ แม่ไหมก็ไถแล้วก็โรยปูนขาวตากแดดไว้สัก 3-5 วันนะคะ แม่ไหมก็จะใช้เวลาประมาณนี้ เพราะว่ามันฝนตกด้วยเนาะแม่ไหมก็จะเร่งปลูกค่ะ นี่แหละค่ะทำการเกษตรแบบง่าย ๆค่ะ แม่ไหมก็อายุมากแล้วนะคะ สุขภาพก็ไม่ค่อยแข็งแรงก็ทำอะไรนะคะ ก็ตามเรี่ยวแรงที่ตัวเองมีนะคะ เหนื่อยก็พักค่ะ พอมีแรงก็ค่อยมาทำใหม่ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของแม่ไหม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไหมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ